อันนี้คือปิดปิดอันนี้คือเก็บหูด้วยใช่ไหมว่ามันก็จะจะได้กันน้ำเข้าหูเนาะเหมือนกันไหมดูก่อนนะว่าเราปิดมันเก็บหูด้วย
ทีนี้ ถ้าเป็นวิธีของ พี่ถ้าเป็นวิธีของพี่จะเป็น
เออใช่ใช่เก็บหูด้วย
อันเนี้ยพับพับไว้ประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็ นะพับซ้ายขึ้นมาก่อนขวา
อืมฮึ
เสร็จ เปิดตรงนี้
อืม
ปลายตรงนี้
โอเค
ยัดเข้ามา
โอเค
สอดเข้ามา
โอเค
ทีนี้ พอเราทำเสร็จแล้วเราก็เช็คหู หูแหก หูแขกพับอยู่หรือเปล่าหรือว่า
โอเคฉันหักหูเธออยู่หรือเปล่าโอเค
อืมเราก็ดึงดึงออกมาหน่อย
อ๋อพอได้รับอากาศโอเค
อืม อันนี้แขกทองเส้นใหญ่แท้
จริงๆถอดออกก็ได้นะ
นี่นะ
มันก็ไม่ได้รูปตรงนี้ไหมก็ไม่ต้องรูปตรงนี้ก็ได้เอาแค่หน้าอืม
แขกโดยปกติหนึ่งชั่วโมงอ่ะถ้า
อืม
แขกโดยมากผู้หญิงเขาจะ
ก็นวด
มีมาสคาร่ามีอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วเราจะมี
ใช่ใช่ใช่
eye makeup อยู่ตรงนู้นอ่ะน้อง
อืม
อืม
รีโมทเหรอ
ใช้ eye makeup remover แผ่นแรกเราก็แปะ ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็เช็ด เช็ดก็ตามแบบของเราเลยอะ
โอเคค่ะ
นี่จะเป็นอย่างนี้
อันนี้คือเช็ดเมคอัพก่อนขั้นแรกอ๋อ
อืม คือถ้าเป็น eye makeup ใช่ป่ะ
โอเค
เราต้องเช็ดสองครั้ง
อืม
เพราะครั้งแรกกับ eye makeup ครั้งที่สองก็เป็นกับน้ำเปล่า
อืม
อันนี้สมมุติว่ามี eye makeup ใช่ไหมคะ
อืม
เราต้องทำแบบนี้
ไม่คือ คือโดยทั่วไป ถ้าเกิดว่า
เช็ดเหมือนกันสองครั้ง
ถ้าเป็นหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีควรแต่ถ้าเป็นครึ่งชั่วโมงเราเช็ดด้วยน้ำเปล่าธรรมดา
โอเคเพราะข้อที่เรา
อืม
แต่ก็ควรเช็ด
ทำเราเช็ดจากอันนี้ธรรมดา
จ้ะ เช็ดก็แผ่นเดียวกันนั่นแหละเช็ด
โอเค
ปาก ล่างบนตรงกลาง
อืม มือกดตรงนี้ไว้
ลิปติก
กดฝั่งนี้ไว้โอเคโอเค
อืมเกดจะทำอย่างนี้ไว้เพราะว่าบางที
มันจะได้ไม่ย้วยมากับเรา
ใช่ใช่
โอเค
อันนี้สมมุติว่า
<laughs> อยู่ไว้เลยไว้นี่มันปากใหญ่
จ้า
<laughs> มันจะได้ไม่ย่น
ไม่แขกทุกคนแหละก็จะทำแบบนี้เพราะว่าเราก็จะรู้เราเก่งเราเราเช็คเช็คได้
ดึงตึงเลย
เหมือนใช่ใช่ค่ะ
ไงว่าเออมันมาจากตรงนี้นะ พอสมมุติเช็ดสองครั้งเสร็จแล้ว
ห้ามยิ้มนะลูกค้า
สองครั้งเสร็จแล้ว
ใช่ป่ะ
อันนี้คือ
อันดับแรกเลยคือ
ล้างหน้า
มอยเอ cleansing milk
cleansing milk โอเค
ก็วางในมือก่อน อันนี้อาจจะเยอะไปนิดนึง เพราะว่าโดยปกติของเก๋อะเก๋จะเริ่มจากนี่เลย
อืม
แต่ทีนี้แขกถ้ามีสร้อย <laughs> ถ้าครึ่งชั่วโมงอะเริ่มจากตรงนี้ได้
อืม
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 แต่ถ้าถ้าชั่วโมงหนึ่งอะเรา
ชั่วโมงหนึ่งมันนาน
โอเคมันจะต้องมองเนาะ
เราแบบเราล้างตรงนี้ได้เลย
อือฮึ
จะล้างไหมอ้าวจะเอาสเต็ปเดี๋ยว
ไม่ต้องหรอกโว้ย
เอาเอาอันนี้ก่อนก็ได้เพราะเรารู้รู้ว่า
อืมเอาแค่นั้นแหละ
เอาเอาแค่นี้ก่อนถ้าเกิดชั่วโมงหนึ่งจะต้องเริ่มจากตรงนี้โอเค
อ่าเอาเอาเพื่อความสบายใจ
เอาตามที่ถนัดอะ
อ๋ออ๋อ
ทีนี้เราก็มาวอร์มในมือเราก่อนเพราะว่ามันเย็น
โอเค
อืมอืมสากมากเลยนะ
อืม
อันนี้มันหน้ามันยังเนียนนะเจอหน้าหนูขึ้นมาฟืบสิวเต็มหน้า
ไม่เพราะว่า
แล้วเดือนนี้ติ๊กเป็นสิวเนาะ
ขนหน้าไม่ได้กันไงแล้วก็สิวเซียน
คอ เนินอก
อืม
คอ
อืม
คาง คาง
นี่แหละเรากลัวจะเราจะในกับมือเราจะไม่ผิวเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยแหละ
รอบปาก
อืม
อือหือสากจริง มันไอ้นี่มั้งเป็นสิวเซียนเหรอน้องมันแห้งเปล่าพี่ว่า
อืมสิวเซียน หน้าแห้งด้วยหนูหนูเปลี่ยนเซรั่มตัวใหม่ไงทีนี้หน้าหนูก็เลยเป็นผื่น
ได้
อัดไว้นะแล้วเรามาดูนะให้ฉันดูกับเผื่อเธอด้วยนะ
สองครั้งประมาณ
โอเค
อ่ะ
ยังไงเอาไหมรับไหม
ไม่เป็นไรอ่ะ
ลูกค้าก็มีแห้งแล้ว
อืม
ห้ามรับเด้อ
แต่หนูหนูลงน้ำหนักแรงกว่านี้อีกนะหนูมีความรู้สึกว่าหนูคงจะลงหนักกว่าพี่เก๋อีกอะ
อืม อันนี้ก็ตามท่าใครท่ามันที่เคยไอ้นี่เรียนมาพอได้ไม่จำเป็น
อืม
โอเค
ต้องเหมือนกันแบบ
โอเค
ก็ของพี่ถ้าเป็นขัดอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ลงน้ำหนักเยอะหรอก อืม จบ
ล้าง
ทีนี้เวลาล้าง
อันนี้คือใช้ตัวล้างหน้า
ล้างด้วยน้ำก่อนหนึ่งรอบ บีบแบบไม่ต้องแบบแห้ง ให้มันเหลือทิ้งความชื้นเอาไว้นิดนึงโอเค พี่ก็จะจบที่ตรงนี้ก่อน จมูก บิดหมุนฟองน้ำเอา
ขยับนี้
ใช่ อันนี้ก็
กลับด้าน
กลับด้าน
ของเราทำมันของเสน่ห์สาวแต่มันนานเราลืม
อันนี้แล้วแต่นะถ้าเป็น
อืม
ถ้าเป็นที่พี่เรียนนะก็จะ มันจะช้าหน่อย
อืม
แต่ถ้าเป็นพี่บีก็จะเร็วหน่อยนึง จบที่หลังหู ทีนี้ในเมื่อเราจะต้องขัดอยู่แล้วเป็นรอบที่สองใช่ป่ะพี่ส่วนมากพี่จะ ลงน้ำแค่รอบเดียว
อืม
เพราะว่าต่อไปเราต้องลงตัวขัดอยู่แล้วไงอันนี้เอาไปไกลๆก่อนเพราะว่า ตัวขัดคือไหนมาอันนี้
ตัวใสๆค่ะ
ข้างกันใสๆ
อืม
อ๋อ
ตัวใสๆอ่ะ
อันนี้สำหรับพี่มันเยอะไป
เออหนูก็ไม่รู้หนูก็เอ้ย
เราแค่เราไอ้นี่ได้เรา adjust ได้คือหมายความว่าถ้าเราเห็นว่ามันน้อยเดี๋ยวเราก็ลงใหม่ได้ เวลาขัดเอาแค่ตรงหน้ารอบหน้าตรงตรงคอตรงหน้าอกไม่ต้องเพราะว่ามันยากต่อการล้าง
ไม่ต้อง
เสร็จแล้วเราก็แตะน้ำหน่อย
ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งใช่ไหมคะ
โดยมากแล้วแตะแตะน้ำหนึ่งรอบเลยน้ำเพราะว่า
โอเค
มันแห้ง
มันจะฝืดใช่แล้วเราก็เนี่ย โอ้โหแขกช่วยช่วย
อืมน่ารู้
อยากให้เอาตรงนี้ออกเลย
โอ้ย บบ
อืม
แบบแบบแบบ
อืมสิวเส้นเยอะ
ไม่พี่ว่ามันมันแห้งมากกว่าน้องถ้ายิ่งขัดมันจะยิ่งไอ้นี่เปล่า
อืม อืม
ถ้ามันแห้งขัดแล้วมันจะแห้งมันจะตึงเวลานั้นมันจะแตก
ไม่ต้องอีกพอแล้วไม่ต้องช่วย
ก็เดี๋ยวค่อยไปบำรุงเอา
อืม
พอแล้วลูกค้า
อืม
ลูกค้าก็อยากได้เยอะ
ลูกค้านี่ต้องต้องให้
ลูกค้าน่าจะเอาหนึ่งชั่วโมงนะคะไม่น่าเอาแค่ยี่สิบนาทีนะคะ
อืม
ของเราไม่ได้เดี๋ยวหน้าย่นนะคะ เดี๋ยวตีนกาขึ้น
ขัดก็เร็วๆตามปกติของมัน อืม
เออ แต่ของเราจะทำแบบนี้ข้างจมูก
มันแล้วแต่เออแล้วแต่ที่เรียนเราเรียนมาหรือว่าแล้วแต่ที่เราถนัดเลย
ของหนูหนูก็ใช้สองมือพร้อมกันซ้ายขวา
อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แขกอันนี้ไม่หายใจไม่ได้
อืม
พี่ <laughs> พี่มีความรู้สึกอย่างนั้นนะ
อืม อืม
ขัด ตรงคิ้วจริงๆก็ขัดได้สบายด้วย
ใช่ มันมีแรง
อืม
โอ้ นักเรียนท้องร้อง จอกจอกแจ๊กแจ๊ก
ก็เนี่ยวนลงมาประมาณสองรอบ ตรงไหนที่แบบเขามีเยอะ
step โดยรวมก็คือสี่สิบนาทีใช่ไหมคะขั้นแรก
โดยมากแขกจะบุ๊กสี่สิบนาที สี่สิบห้านาทีไม่ใช่สี่สิบนาที
สี่สิบห้านาทีในขบวนเนี้ย
กับครึ่งชั่วโมง
ในขบวนเนี้ยก็คือให้มันได้สี่สิบนาทีคือคือคือช่วงช่วงว่างเราก็ต้องมานวดตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ก็สมมุติถ้าครึ่งชั่วโมงก็มีแค่ล้างขัด
โอเค
นวด พอนวดเสร็จเราก็ลงครีมบำรุง แต่ว่าถ้าถ้าครึ่งชั่วโมงนะ มีแค่นั้นแต่ถ้าสี่สิบห้านาทีเมื่อไหร่อะล้างขัดนวด
ค่ะ
แล้วก็นวดเสร็จก็มาร์ก
ค่ะ
ในระหว่างที่มาร์กถ้าสี่สิบห้านาทีนวดแต่หัว
โอเค
ถ้าหนึ่งชั่วโมงนวดหัวด้วย นวดช่วงหน้าอกนวดไหล่ด้วย
อืม
คือเพิ่มเวลาในการมาร์กไปขั้นตอนอย่างอื่นเหมือนเดิมทุกประการ
ค่ะ
ตรงนี้คือช่วง ช่วงไหนเขามีเยอะเราก็มาเน้นๆให้หน่อยประมาณสองรอบเหมือนเดิมขึ้นขึ้นลงขึ้นลงสองรอบคราวนี้เราล้างประมาณใช้อันเนี้ยประมาณสามครั้งเราก็พยายามที่จะบีบให้แบบเบาที่สุด
อืม
อย่าทำเสียงเด็ดขาด
<laughs> ไม่ทำซ้ำในกระเด็นใส่แขกเวลาบีบใส่เรา
อืม ถ้าเป็นพี่บีนะ ถ้าเป็นบีนะบีไม่มีเสียงเลยละมันอะ
อืม
แล้วมันเป็นคนที่เร็วแล้วก็เก็บเร็วมากแต่สะอาดอะ
อืม อืม
แต่ว่าของเกที่เกเรียนมาเกจะช้าหน่อย <laughs> เวลาถ้าล้างพร้อมกันนี่เกตามมันไม่ทัน
อืม
อันนี้เราก็บิด บิดหัดบิด
อืม
บิดเงี้ย เพื่อที่เราจะได้ใช้ ถ้าเป็นผู้ชายที่เขามีหนวดเว้นไปเลย มีหนวดมีเคราขัดแค่ตรงส่วนที่ไม่มี ล้างขัดแค่ตรงส่วนที่ไม่มีหนวดอ่ะ
ทำยากคือคนมีหนวดต้องปิด
อืมแล้วเราก็มาเน้นแบบนวดแถวตานวดแถวอะไรอย่างเงี้ยเอา
จ้ะ
ลูกค้าหน้าใสมากเลย
อืม
อืม
วิงไบรท์วิงไบรท์
ลูกค้าใกล้จะกรนแล้วค่ะ
อืม
รีแลกซ์มากเลย
อันที่หนึ่งนะ
เดี๋ยวตรงนี้นิดนึง
เราก็ค่อยๆเก็บไปตรงไหนที่แบบ
อ๋อเราทำสองรอบอืมสามสามเนาะ
สาม สามรอบ โดยประมาณใช่
โอเค
แต่ว่าอันนี้คือพอถึงเวลาจริงๆมันจะเร็วกว่านี้นะน้ำเพราะว่า แรงไหมน้องไม่แรง
ไม่ค่ะ หนูว่าหนูลงแรงกว่านี้อีกอะ
ไม่ต้องแรงมากหน้ามันพังเสีย
เวลาหนู มันชินมือ
ชินเพราะนวด
อืม
ลงแรง
ยิ่งตอนใช้ครีมนวดหน้านะอื้อหือ ไม่รู้ลูกค้าจะด่าหนูในใจหรือเปล่า
นี่มันเกลียดก็บอกว่า
ซ้ำกันไปเถอะเนาะ
พอครั้งที่สองเราก็ลงมาที่คอหน่อยลงหน้าอก
เราทะเลาะกันมาตั้งแต่ชาติไหน โอเค
ครั้งอีกครั้งหนึ่ง
สองแล้ว
เวลาทำไปก็มองนาฬิกาไปนะ กลัว
ไม่ทัน
เกินเออ
กลัวไม่ทัน
เออ
เพราะว่ามันทำเยอะ
อืม
ลูกค้าคิ้วสวยนะคะ
ค่ะ เดิมๆเลยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลย ตื่นมาสวยเลย ธรรมชาติให้มา
เราก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเขาเริ่มสะอาดแล้ว
สะอาดแล้ว หน้าใสเก้งดิงกิ๊กกักขึ้นมาแล้วค่ะ
ครั้งสุดท้ายเราก็จะ จบ step ด้วยการลงโทนเนอร์ค่ะ โทนเนอร์จะอยู่ในนี้เดี๋ยวจะสั่งมาใหม่ <laughs> เก่า ฉีดลงแผ่น แผ่นสำลีแล้วก็เช็ดอันนี้จะเย็นนะ
ค่ะ
ก็เช็ดเร็วขึ้นได้เพราะว่า พยายามเว้นตาทุกอย่างเราล้างเช็ดตาครั้งแรกครั้งเดียวแล้วนอกนั้นเวลาขัดเราเว้นตานะเราไม่ต้องเข้าไปใกล้ตาเขามากเกินนะ
นวดหน้าระวังตา บางทีมันก็อดไม่ได้บางทีมันก็แวบเอาเอาเตะเกือบลูกค้าขอโทษค่ะ
อืมเสร็จ เสร็จจากนี้ เราก็จะ เอาของที่เราไม่ใช้แล้ว
เก็บ
รวมทั้งอันเนี้ยไปเปลี่ยนน้ำ
น้ำร้อนประมาณไหนแล้วก็อันนี้ขึ้นมาไหม
ล้างเลยแล้วก็ปิดจะเอาอันนี้ขึ้นมาใหม่
โอเค
ใส่น้ำมาใหม่
เดี๋ยวไปล้าง
โอ้ย